ต่อไปมาจากคุณสารแห่งดวงดาวบอกว่าอยากให้ท่านตัดสินโทษพวกหลายใจ ท่านจะลงโทษอะไรพวกเขาครับ อันนี้ Popo ไปอ่านมาประมาณว่าเขาหมายถึงคนที่หลายใจใน Discord น่ะ ทีนี้ Popo น่ะเข้าใจ นะ เพราะว่า Popo น่ะก็ดูวีหลายคน แทนที่ว่าจะเรียกว่าหลายใจนะเรียกว่าเขาสนับสนุนหลายคนดีกว่า ทุกคนเราไม่จำเป็นต้องลงโทษกันนะ แล้วก็ Popo ไม่ได้บ้างบังคับว่าทุกคนต้องดูแต่ Popo คนเดียวอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าวีไทยน่ารักน่ารักตั้งเยอะวีญี่ปุ่นก็น่าดู เพราะงั้นทุกคนไม่จำเป็นจะต้องดูแต่ Popo ก็ได้จริงมาจริงเชื่อ ขนาดคุณ MADOCK นะเขายังตามไปดูทั้งคุณสเตลล่าทั้งคุณรันแล้วก็คุณชีเลยนะไม่เห็นเป็นไรเลยที่จะต้องมานั่งดู Popo คนเดียวจริงไหมจริงเชื่อ เพราะงั้น Popo ไม่ได้ว่านะ ถ้าเราจะไปดูอะไรเยอะแยะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีบทลงโทษด้วยนะคะ เพราะว่า Popo ก็ชอบดูหลายคนอยู่นะ
ฮะฮะฮะไม่ถูกอาราตานี่โอเนไกโอฮิโตสึไอも変わらずおまけにウォーニングウォーニングないもあなたにお願い一つ貼り付け前思い本命レプサイライサイハワモキ出してパッパッパテレクサイでレプサイライサイハワモキ出してパッパッパハハ You are king You are king
มิกกี้
ฮะฮะคุณมานะไม่ใช่ว่าดูคุณหงไฟอยู่เหรอ มาทำอะไรไล่นี้ครับหลงทางมาเหรอครับ